โอ้ส้มตำร้านเด็ดครับร้านนี้ครับนี่มาเจอพ่อค้าหล่อพ่อค้าหล่อนะตำ
แม่จ้าตำป่าไม่เผ็ดแล้วก็ตำลาว
นี่ ส้มตำครก ครกใหญ่นะโอ้โหนี่ครกเบลอเลยขอถ่ายหน่อยนะครับพ่อค้า
จ้า
นี่นี่ครับ โอ้โห มันครกอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ครับ ดูทุกคน โอ้โห
ตำป่าไม่เผ็ดใช่ไหมคะนี่ตำป่าไม่เผ็ดเท่าไหร่คะ
ตำปลาไม่เผ็ด
ตำปลาบ่เป็นหาสิบค่ะ
ร้านนี้ขายดีมากนะเขาเรียกตลาดนัดอะไรไม่ทราบเนี่ยดูดิพ่อค้าแม่ค้าอยู่กันตั้งสี่ห้าคนนะตรงนี้ร้านเล็ก ๆนะ
แล้วก็ตำลาวนะคะ
นี่ครับ ขายดีมากเลย ดูการันตีจากลูกค้า
ตำยำหมึกย่างจ้า
นี่ รอคิวกันเต็มเลยนี่เป็นไง
สักครู่นะคะ
นี่
ป่าไม่เผ็ดตำลาว
มีสาวด้วยมีสาวด้วย มีผู้สาวเอ่อฝรั่งหรือประเทศไหนไม่ทราบนะ เขาจะใส่
เอธิโอเปียค่ะ
เอธิโอเปียเหรอ เขาจะใส่เอ่อทำผมสีชมพูนะ นี่ อ่า แล้วจะทำทันไหมเนี่ย ลูกค้าเยอะขนาดเนี้ย
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ
เอ่อตำลาว
นี่มีมะกอก มีมะเขือส้ม มีมะนาว แล้วก็จะเส้นแบบสับแล้วฝานนะเขาไม่ได้ใช้แบบขูดนะ อ่าเขากลัวมันจะไม่เข้าเนื้อ นี่ครับ อ่าส่องเลยส่องในครกเลย นี่
พี่เก๋ตำไทยกับ
ตำพริกเข้าไป
อันนี้ตำไทยค่ะ
ตำพริกเข้าไป
ร้อยสี่สิบ
ร้อยร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่
นี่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 ทีเด็ดนี่นี่มือเด็ดมือเด็ดนี่ มือหนึ่งของทางร้านนี่
แซ่บโพดโพค่ะ
ว้า แซ่บโพดโพเลยเหรอ
อยู่ท่าพระหนองแวงนะคะ
อ่าทำผ้าหนองแวงตลาดอะไรครับเนี่ย
อยู่ตลาดถนนคนเดินท่าพระค่ะวันนี้ค่ะ
อ่า ถนนคนเดินตามพระนะ
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์นะวันศุกร์
ทุกวันศุกร์
ใครอยากกินแซ่บๆต้องมาร้านนี้เลยทุกคนนี่
ตำลาวต่อไปตำลาว
อ่า
จำแล้ว
ตำลาวตำไทยก็ตำมาเลย นี่ จัดไปเพราะว่า
ยังค่ะอันนี้บินอันนี้บินแรก
ดูลูกค้ารอ
ของพี่เรามีย
รอคิวกันนะ
ตำลาวเสร็จก็ไปตำป่าต่อนะคะ
ถ้าทำได้ทีละครกนะเพราะว่ามันคนละแบบกันเนาะแต่เขาจะสั่งคนละอย่างกัน
แม่แม่ขอดาบหุ้งสักหน่อยเรื่องนี้บอดาบหุ้งในบอ
สิบคนก็สิบอย่าง นี่ แบบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ำสี่สิบบาท
ฮะราคาไม่แพงด้วยสี่สิบบาทเองทุกคนโอ้ยดูครกซะก่อน นี่ดูครกซะก่อนนี่โอ้โหใหญ่มากครก
ไปตำลาวใช่ไหม
นี่ดูครกซะก่อน
ใช่ค่ะ
ตำลาวตำไทยก็ตำมาเลย
ตำป่าสองค่ะตำป่าแล้วก็จะเป็นตำโคราชนะคะ
นี่ร้านนี้เขาใส่พริกแห้งผสมพริกสดนะทุกคน แล้วก็ใส่ผงนัวเข้าไปเพื่อความแซ่บอ่า มีตำทะเลด้วย เห็นปลาหมงปลาหมึกนี่โอ้โห แน่นอนจริง มีทุกวันศุกร์เลยเหรอที่เนี่ย
ทุกวันศุกร์ครับ
แล้วหลังจากนั้นไปขายกันที่ไหนบ้างอ่ะ
อ่าวันวันอังคารอยู่ที่เชียงยืนครับอำเภอเชียงยืน
เขาเชียงยืนก็ไป
ไปครับ
ป้าดเชียงยืนไกลก็ไกลแกยังไปขายกันเลยเนาะ
นะคะ
แสดงว่าขายตามตลาดนัดนะ
วิ่งตลาดนัดครับ
สองมาเลยค่ะ
วิ่งตลาดนัดชื่อร้านอะไรนะ
แซ่บโพดโพครับ
แซ่บโพดโพนะทุกคน แซ่บโพดโพนี่ใครอยู่แถวละแวกขอนแก่นต้องรู้จัก
บาทหกไม้
โดยเฉพาะใครดูคลิปนี้นะนี่ตามมากินได้เลย ตามตลาดนัด วันนี้อยู่ท่าพระนะ วันศุกร์ท่าพระนะครับ มีเพจด้วยนะ น่าจะมีเพจมีแรงของเขาเนาะ นี่อุ้ยใส่อะไรเข้าไปสาดเข้าไปเต็มเลยเนี่ย โอ้โห เยอะมาก โอ้โหตาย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 มันได้เยอะขนาดนี้มันกี่บาทเนี่ยพวกเนี้ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ตำ ตำป่าห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทได้ตั้งครึ่งครก
สองนะหนู
คุ้มครับ
แล้วก็ตำโคราชนะ
ตำปลาสองเนาะดี
นี่ทุกคนแนะนำให้ตังให้ตำแบบนี้นะตำป่านะมันจะคุ้มกว่านะห้าสิบบาทเพิ่มอีกสิบบาทได้ตำป่า ดูอื้อหือดูเสียงขูดครกซะก่อนอ้าวมียำด้วยเหรอ
มียำด้วยค่ะ.